บอยสร้างอันนี้ ช่วยกันสร้างแล้ว หาได้ไหมแล้วครับอีกคนหนึ่ง หามีใครไม่ได้มีพลัง มึงเร็วๆเถอะ โอ้ กดเลยครับเท่เพื่อความเท่ ยังช่วยเขาช่วยเขา อันนี้ทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วคนจับม้ากูหายไปไหนอีกเนี่ย มาจับกันสองคนเลย ทำไมคนจับม้ากูหายบ่อยจังบอกกูหน่อย กำลังพลของเรายังไม่พอเรารอจวกทีเดียวโอ้โหเพื่อเราสีแดงครับตอนนี้กำลังโอ้โหถูกลุมสกรรม ดูว่าเผ่าหมาป่าโหดร้ายแค่ไหน ดูว่าโอ้โหทุบเอา โคตรลุมอะไม่ได้หรอกครับคนนี้ ถ้าไม่ลุมมันก็ไม่ชนะครับไม่ชนะ โหที่สร้างไม่พอครับ โอ้ผมขี้เกียจสร้างไก่อันเนี้ย ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจเดินทุย สร้างนี้แหละ โอ้แต่สร้างนานนะวันนี้ ยังอัปเดตไม่ได้ ไม่รู้อัปเดตแล้วทำอะไรได้ โอ้กดผิดอีกแล้ว ดูดีกว่าครับ ไม่อีกนานไหม มาวันนี้เหอะขอร้องอย่าให้มีใคร วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห ค่าพลังมันจะหมดแล้วครับ โอ้เจอศัตรู หนี โอ้โหไม่น่ารอดครับอย่างนี้ โอ้โหเราเสียคนไปเปล่าๆคนหนึ่งเลยครับน่าเสียดาย ช่วยเพื่อนสร้างไป กำลังทหารเรามีเยอะแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังเยอะไม่พออยู่ดี แปลงร่าง โอ้ได้แล้วครับ ผมไปสร้างทหารต่อ โอ้โหเพื่อนเราแพ้ครับโดนลุม ไม่ได้การแล้วไปทำนาไป ข้าวปลาอาหารไม่พอกินแล้ว เราทำไงดีครับคิดก่อน นี่นะครับโอ้โห โชเด รอคนฮะไม่ได้มาอีกแล้ว ตัวเซกอาเลยอันนี้พอดีฮะ
For the wolf. Lead the way.
เซก แปลงร่างเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าฮะเราจะไปบุกกันแล้ว โหเพื่อนเรา สู้อยู่ครับ น่าจะไหวนะครับไม่ต้องไปช่วยก็น่าจะไหว มันรวมกันก่อนมันรวมกันก่อน ก็เดินอ้อยหยีกันจริง จะชนะไหมวะ โอ้โหมันมีตัวฮิว ใช่ฮิวเปล่าวะโอ้โหดูไม่ตายเลยครับ ไม่ได้การแล้ว ช่วยเพื่อนดีกว่าฮะ อ้าวเจอใครเนี่ยนายพลาดแล้วที่มา
Intentional grounding. Yeah, let's go.
ไปช่วยเพื่อนครับไปช่วยเพื่อนโอ้โหเยอะครับต้องไปช่วยแล้วล่ะ
Hammer time!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ตายมึงตายเมื่อกี้มึงตกม้ากูลืมฆ่านาน
Palm and ready.
ไปวิ่งไปเร็วดิ มึงวิ่งกันแล้วใช่ไหม
I'm ready.
เออ ว้าก่อนทำมาปา อู้เจอกลางทางเราต้องจวกครับ เอาตัวใหญ่ก่อนครับ โอ้โหอะไรมันได้อ้วกเหรอ อือ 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 อือโอ้หมาป่ามันช่วยกันสู้หน่อยโอ้โหเยอะครับ ไม่ได้การแล้ว skill ใส่ครับ โอ้โหคนของเรา โอ้โหล้มตาย เทน้ำเทท่าเลยครับโอ้โห มันเยอะครับ โอ้โหไม่ได้การแล้ว ตัวไหนหนีได้หนีเลยดีกว่า โอ้โห แพ้ยับครับ ผู้รอดชีวิตครับโอ้โห โอ้โหตายอนาถเลยพวกผม ไม่น่าเลยครับ
I am one. Lead.